สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก๊อตเมืองนกใหญ่นะครับ มีพระเครื่องมาแบ่งปันให้กับพี่พี เอฟ ซี นะครับ วันนี้นี่วันนี้ผมได้มาทั้งหมดแปดองค์นะครับ เป็นพระเครื่องชุดหลักๆนะครับ ชุดหลักชุดยอดนิยมนะครับ นี่คัดสวยๆมาแบ่งปันให้กับพี่พี เอฟ ซี เลยนะครับ วันนี้ แต่ อี พี นี้นะครับ ผมบอกเลยว่าจะเป็น อี พี ที่ว่าราคาตึงขึ้นมาหน่อยนะครับ อี พี นี้นี่แต่พระก็คือสวย สวยเด็ดแน่นอนนะครับ ชุดนี้ เดี๋ยวเริ่มองค์แรกกันเลยนะครับ นี่ เป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ นี่ นี่ครับ เป็นเหรียญข้าวหลามตัดเนื้อทองแดงนะครับ เหรียญนี้ นี่ สวยนะครับ นี่ เลี่ยมเงินเดิมพร้อมใช้เลยนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ สวยนะครับ ผมบอกเลยว่า สภาพนี้นี่หายากนะครับ นี่ นี่ครับ ดูเนื้อหากันนะครับ จมูกโด่งๆเลยนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ ดูครับ จะมีเส้นแตกตรงหัวไหล่นะครับ เส้นนี้คมเลยนะครับ นี่ เส้นนี้ผมบอกเลยว่าคม นี่ครับ นี่ นี่ครับ ดูด้านหลังกันนะครับ นี่ นี่ครับ เสี้ยนขนแมวคมๆวิ่งนี่เต็มเหรียญเลยนะครับพี่ นี่ นี่ขนาดเนื้อทองแดงนะครับ นี่ นี่ครับ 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 พี่พี่ เอฟ ซี นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ นี่ สวยๆแบบนี้นะครับ แคปหน้าจอทักไลน์ได้เลยนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ สวยแบบนี้นี่ผมบอกเลยว่า อย่าคิดนานนะครับ ถ้าคิดนานผมบอกเลยว่าไม่ทันแน่นอน นี่ นี่ครับ <coughs> นี่ นี่นะครับ พี่พี เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับ แคปหน้าจอทักไลน์เลยครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์และ ไอ ดี ไลน์ไว้ให้นะครับ นี่ องค์ต่อไปนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนะครับ นี่เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ นี่ นี่ครับ เป็นพิมพ์ดอกจันตรงนะครับ นี่ ดอกจันตรงตัวหนังสือตรงนะครับ นี่ เดี๋ยวผมส่องให้ดูด้านหน้านะครับ นี่ครับ จมูกโด่งๆเลยนะครับ เม็ดตาคมๆนะครับพี่ นี่ นี่ครับ ตัวหนังสือคมชัดนะครับ นี่ ตัวหนังสือที่เป็นแท่งๆเลยนะครับพี่ นี่ นี่ครับ นี่ นี่ครับ ดูด้านหลังกันนะครับ นี่ สภาพนี้หายากนะครับ ผมบอกเลย นี่ นี่ครับ นี่ เป็นเนื้อเงินนะครับ เหรียญนี้เป็นเนื้อเงิน นี่ ตอนแรกว่าจะแกะเลี่ยมทองนะครับ อ่า แต่ลองเอามาลงแบ่งปันให้กับพี่พี เอฟ ซี ก่อนนะครับ นี่ นี่ครับ ขึ้นคอสบายใจนะครับ นี่อย่างนี้ นี่ องค์ต่อไปนะครับ เป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูเนื้อกันชัดๆเลยนะครับ นี่ เอาเป็นว่าให้ภาพนี่บรรยายเลยนะครับ พี่พี เอฟ ซี นี่ นี่ครับ ให้ภาพบรรยายเลยนะครับ เนื้อหาแบบนี้ นี่ นี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่ ชัดเจนนะครับ นี่แบบนี้ นี่ครับ อ่า พี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ สนใจ เรียนเชิญเลยนะครับ นี่แบบนี้ไม่ได้มีกันบ่อยนะครับ นี่ ผมบอกเลยไม่ได้มีมาบ่อย นี่ครับ แคปหน้าจอทักไลน์ได้เลยครับ แบบนี้ ต่อไปนะครับ เป็น พระศิวลี หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับ นี่ นี่ครับ สวยเดิมเลยนะครับ องค์นี้สวยเดิมเลยนะครับ นี่ นี่ครับ ผมส่องให้ดูเนื้อกันนะครับ นี่ กรอบนี่มัวหมดแล้วนะครับพี่ นี่ นี่ครับ ขายสภาพเดิมๆเลยนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ พี่ พี เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับ แคปหน้าจอทักไลน์ได้เลยครับพี่ นี่ องค์ต่อไปนะครับ เป็นเหรียญ มหาลาภหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ นี่จัดสร้างปีสองห้าหนึ่งหกนะครับ เหรียญนี้ นี่ สวยจริงนะครับ เหรียญนี้สวยแชมป์นะครับ นี่ผมบอกเลยว่าสวยแชมป์ นี่ครับ จมูกโด่งๆนะครับพี่ นี่สวย สวยกิ๊บเลยนะครับ เหรียญนี้สวย นี่ นี่ครับ ดูเส้นขนแมวนะครับพี่ นี่ นี่ครับ พี่พี เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับ แบบนี้ แคปหน้าจอทักไลน์เลยนะครับ นี่ นี่ครับ ดูเนื้อหานะครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ เรียนเชิญเลยครับพี่ ต่อไปนะครับ เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่ สภาพน่ารักนะครับ นี่เหรียญนี้สภาพน่ารัก นี่ครับ ดูเนื้อนะครับ เนื้อเก่านะครับ นี่ เนื้อออก สีเหลืองอมเขียวๆแล้วนะครับ นี่ นี่ครับ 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 พี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ สนใจ แคปหน้าจอทักไลน์ได้เลยครับพี่แบบนี้ นี่ นี่นะครับ ต่อไปนะครับ นี่ เป็นสององค์ทีเด็ดประจำค่ำคืนนี้เลยนะครับ นี่ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิม รุ่นแรก ปีสองสี่เจ็ดศูนย์นะครับ เหรียญนี้ นี่ ผมดอกบอกเลยเลยว่าทีเด็ด นี่ครับ นี่ สวยแชมป์นะครับองค์นี้สวยแชมป์นี่ เป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่นี่ดูความคมนะครับ นี่ดูช้าๆชัดๆเลยนะครับ นี่ครับ วัดหนองโพ นี่ครับ นี่ สภาพนี้ผมบอกเลยว่าสวยแชมป์นะครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ ตัวหนังสือคมชัดนะครับพี่นี่ นี่ครับ ตัวหนังสือคมชัดนะครับนี่ ขอบตัดชัดเจนนะครับนี่ ดูครับ นี่ พี พี เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับนี่ แคปหน้าจอทักไลน์ได้เลยนะครับแบบนี้ นี่ ไม่ได้มีบาร์กันบ่อยนะครับนี่ นี่ครับ ต่อไปนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะครับนี่ เหรียญหลวงพ่อปานปีสองสี่แปดสามนะครับนี่ เนื้อทองแดงนะครับ นี่ เหรียญนี้ก็สวยสวยแชมป์นะครับนี่ นี่ครับดูหน้าตานะครับ นี่ ห่วงเชื่อมนะครับเหรียญนี้ นี่ ดูเส้นแตกคมๆนะครับ นี่มีเส้นแตกคมๆนะครับนี่ นี่ครับ พอพานก็มีเส้นแตกนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ ดูด้านหลังกันนะครับ นี่ ตัวยันคมชัดนะครับมีเส้นแตกรอบเหรียญเลยนะครับพี่ เหรียญรุ่นนี้ต้องมีเส้นแตกนะครับนี่ดูขอบตัด นี่ครับ นี่ครับ นี่ พี่พี เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับ นี่ แคปหน้าจอทักไลน์มาสอบถามกันได้นะครับ นี่ หรือโทรมาสอบถามก่อนได้นะครับพี่ หรือ องค์ไหน ที่ผม ยกให้ดู แล้วไม่ชัดนะครับ นี่ พี่ๆทักไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมกันได้นะครับ ยินดีนะครับ ยินดีส่งส่งรูปให้นะครับ นี่ ว่างเวลาไหนทักมาได้เลยครับ นี่ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก๊อตเมืองนกใหญ่นะครับ ลาพี่ๆไปก่อน เดี๋ยว เจอกันใหม่นะครับ อี พี หน้า คอยดูกันว่า ผมจะได้พระอะไรมาแบ่งปันให้กับพี่ๆ เอฟ ซี บ้างนะครับ นี่สำหรับวันนี้นะครับ ผมลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ